วันนี้จะมาดูการ ปลูกสลัด อีกเจ้าหนึ่ง ทำอยู่บ้านพักนี่แหละ มาดูครับนี่ว่าเขาขายโลเท่าไหร่ มาสองรอบแล้วเนี่ย มันเป็นยังไง พาไปดูหน่อยดิ ขายได้ยังอ่ะ
มันจะหมดแล้วเนี่ย มันกำลังลูกกำลังเอาลง
จะหมดแล้ว
เนี่ย
เขาให้
หมดแล้วเนี่ย
มาซื้อเนี่ย หมดแล้ว
หมดแล้ว
อันนี้พันธุ์อะไรวะเนี่ย สีงาม
มัน ผักกันเดียวกันแต่มันสีม่วง
ไม่เหมือนกันนี่หว่า สีม่วงๆอยู่นั่นไม่ดีไม่มีขายหมดแล้ว
ไปดีอ่ะ
น่าขายดีเหมือนกัน เขาขายไหมนี่ไม่งามเท่าไหร่พี่หว่า
ฮะ
อันนั้นไม่ค่อยงามเนาะ
มันเพิ่งเอาลงอันนั้นอ่ะ
เพิ่งเอาลง
เดี๋ยว
ทำมานะ
วันนี้เอาลงอีกวันนี้
ทำมานานแล้วดิ
ทำประมาณ2-3 เดือน
2-3 เดือน
มันไม่ค่อยมีเวลามันสอนหนังสือด้วย แต่เราก็เลี้ยงตลาด รู้อยู่หลานเป็นยังไง
อย่างดื้อเนี่ยมันมาเนี่ยมาจากอุทัยเนี่ย ทำจักรยานพังแล้วจะไปซื้อจักรยานให้ใหม่แล้วเนี่ย
เนี่ยอัน นี้ อีกหน่อยแล้วมันก็ ช่วงนี้มันกำลังโตแล้วเนี่ยโตไวช่วงนี้เนี่ยมันกำลังขึ้นแล้วเนี่ย
เขามาซื้อถึงที่เลยเหรอ
ทีบางทีก็ไปส่ง ในค่ายเราเนี่ยแหละนอกค่ายโรงเรียนค่ายไปโรงเรียน
คนก็ชอบกินเนาะ
กินแล้วมันกรอบมันไม่ขมนะผักพวกนี้ ถ้าปลูกเป็นไม่ขมนะ
ผักไร้สารเนาะไม่ขม
ไร้สาร
แต่ถ้าปลูกไม่เป็นมันจะขมเหรอ
ใช่ใช่ถ้าคือมันต้องมีเวลาของมันช่วงแล้วเวลามันต้องใส่มันมีปุ๋ยอ่ะปุ๋ยน้ำนะ แต่ไม่มีพวกสารเคมีพวกที่มาพ่น พวก มาลงแมลงไม่มี เพราะว่าถ้ามีแมลงเราก็ใช้
มันดูแลยากไหมเนี่ย
มันต้อง
คนต้องมีความรู้เรื่องนี้ด้วยนะมันถึงจะทำได้เนาะ
ใช่ใช่ คือมันต้องดูค่าของน้ำอ่ะ ต้องมีที่วัดค่าของน้ำว่ามันมีค่าเท่าไหร่มันถ้ามันปกติคือมันมีปุ๋ยของเขามันมีที่วัดของเขานะ มันก็ได้ แล้วถ้ามันไม่ได้น้ำมันไม่ได้มันก็จะ รากมันเน่า
เมื่อเช้าเดินมาดูว่าจะมาซื้อหน่อยเขาขายป่ะเนี่ย
นะมันยังไม่ขาย
ยังไม่ขายนะ
มันหมดแล้ว
ไอ้สีม่วงๆอ่ะ ไม่ขายแล้วมั้ง
สีม่วง มันนั้นหรือเปล่าวะเนี่ย มันยังเหลือเปล่าวะเนี่ย
ดูแล้วไม่น่าเนาะ ไม่น่าจะขาย เดี๋ยวไปดูผักกระแยงก่อน ปลูกเองก็เป็น
นี่ปลูกในน้ำเนี่ย งวดก่อน
ไปเอามาจากไหนอ่ะ
ซื้อหมด
อ๋อ
ซื้อตลาดมาแล้วก็มาลงมัน
เอามาแปะๆไว้
ใช่เอานี่
อ๋อ
งวดที่แล้วเนี่ยกูลงเต็มกูไปเททิ้งเฉยๆมันไม่มีใครกิน
ผักกระแยงแกงใส่อะไรก็ได้อร่อยหมดอ่ะ
ตัดทิ้ง แกงใส่
หอม
เดี๋ยวเอาถุง
แกงใส่อะไรก็ได้โอ้
ใส่ อ่อมปูอ่อมปลา อ่อมกบอ่อมไก่ได้หมด
แกงอ่อมทุกอย่างทุกชนิดใส่ได้หมด ปูปลาไก่กบเขียด
ไม่ได้ปลูกยากแต่ก็ต้องใส่ปุ๋ยน้ำมันอ่ะ
มันปลูกง่าย อันนี้ปักกับดินทรายก็เป็นนะใส่จุ่มน้ำแบบ
แต่ขอให้มีน้ำอ่ะ
สลัดเนี่ย
เสียดายอันนี้เนี่ยโอ้โหงามมากเลย นี่อันนี้นะก็ไปทิ้งหมดเลยนะกอง
เอาไปทิ้งทำไมอ่ะ
มันออกดอกมันแก่
ออกดอกมันแก่เขาเก็บเขากินได้เป็นปีนะเนี่ย
<laughs> ไม่มีใครกิน ใช่ ก็ถ้าตัดนี้มันก็แตกขึ้นมาใหม่
เขา ตากแห้งอ่ะ
ตัดพอตัดปุ๊บมันก็แตกขึ้นมาใหม่
ตากให้แห้ง
นะ
แล้วเก็บไว้ตามแถวๆเนี้ย มีแต่ผักของกินทั้งนั้นเลยนี่
เนี่ยแล้วมันก็เกิดมาใหม่
มีกะเพรามะละกอและนู่นอ่ะมันปูของทางภาคใต้ใช่ไหมนั่น
ใช่ใช่
มันปูทางภาคใต้แล้วก็นี่เป็นไอ้ผักอะไรนะเนี่ย
นะผักกระโดน
นี่ตัวเนี่ยตรงเนี้ยคือกินกับลาบเป็ดเนี่ยไอ้ลาบปลาดุก
ผัก อะไร มะตูมแขก
มะตูมแขกกระโดนน้ำ บักแข้งเขือพวง แล้วก็นี่อะไรเนี่ยผัก ย่านางขิง สะเดา กะเพราเยอะแยะเลยกะเพรา
แก่ทิ้งไม่เฉย
ดอกแค บอกอะไรบอกลิ้นฟ้าลิ้นไม้นี่ ใบอะไรเนี่ย ใบยอ นี่แต่ของกินเนาะ มีที่เยอะๆแบบนี้ก็น่าปลูกเยอะ ชะอมตะไคร้
แช่น้ำไว้ใบมันจะนั่นหน่อยนะ เนี่ย แช่น้ำไว้ถึงว่า
สะระแหน่ มีคนเรียกมันหลายชื่อ
ตัดแล้วมันไปแช่น้ำไว้เฉยมันก็เลยนึกว่ามันจะไม่ไหม้นะ
สะระแหน่ผักขมร
เลือก
ผักขะแยะเฮ้ยหลายชื่อจัง เรียกไม่เหมือนกันว่าแต่ละหมู่บ้าน
ผักแพรวปลูกไว้นะมันตายหมดแล้วเนี่ยมันชั่วมันตาย เอาเปล่าใบกะเพรา
ได้มี ไม่เอาไม่เอา โอเคขอบคุณมากเดี๋ยวไปแกงใส่ อะไรหลายอย่าง นี่มะเขือเปราะ มะเขือเปราะชนิดไหนไม่รู้ตัวยาวๆใหญ่
เพราะลูกเล็กนะกินกับมันจะกรอบ
ลูกมันไม่ใหญ่เหรอมีแค่นี้ลูกมัน
นี่แค่นี้
ลูกใหญ่แค่นี้เอง
ใส่ เขาใส่ส้มตำใส่อะไรกินนะกินกับส้มตำแบบ ป่นนะโอ้โห